เดี๋ยวจะให้พี่ๆฟังเสียงนะครับ ดี ซี นะครับนี่ แค่เบาๆเองนะ EXSENCE ดี ซี นี่เป็นรอกที่น่าใช้มากๆนะครับเนี่ยเสียงเพราะ เสียง ดี ซี เพราะมากๆนะครับนี่ สนใจสั่งซื้อกันได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ๆครับเป็นช่วงที่สองนะครับในการขึ้นสายอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมา ในช่วงที่สองนี้นะครับเราก็จะมาขึ้นสายนะครับในชุดคอมโบหน่อยนะครับชุดงานหนักนะครับสำหรับลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็น EXSENCE ดี ซี อีกแล้วนะครับพี่ๆ EXSENCE ดี ซี รอบเจ็ดหมุนซ้ายนะครับตัวนี้รอบเจ็ดหมุนซ้ายสเปคนะครับรอบ เจ็ดจุดสี่ นะครับน้ำหนักรอกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นเอง และสายที่ใช้นะครับก็เป็น พี อี สอง นะครับนี่นะครับ UNITIKA พี อี สอง นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับอย่างที่ผมได้แนะนำพี่ๆไปนะครับถ้าเป็น พี อี สอง UNITIKA หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยใส่กับตัว EXSENCE ดี ซี นะครับพี่ๆได้พอดี spool แน่นอนนะครับพี่ๆจากที่ผมได้เคยลองแล้วนะครับพี่ๆแต่วันนี้เอามาเป็นคลิปวิดีโอให้กับพี่ๆได้รับชมซื้อหาไปใช้กัน พี อี สอง เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น พี อี ขนาดกลางๆนะครับอเนกประสงค์มากๆนะครับในการใช้งานนะครับเพราะว่าสายเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็เอาไปตีได้หลายงานมากๆไม่ว่าจะเป็นงานกระสูบงานกระพงงานชะโดนะครับงานทะเลชายฝั่งนะครับได้สบายๆเพราะชุดนี้นะครับลูกค้าเนี่ยนะครับชุดนี้ก็ชุด หมื่นห้าพัน นะครับพี่ๆลูกค้าเนี่ยซื้อไปเคาะปลั๊กนะครับงานชายฝั่งทะเลนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวจะให้ทางร้านเนี่ยนะครับให้ตีน้อยเนี่ยขึ้นสายให้เป็น พี อี สอง นะครับUNITIKA สายญี่ปุ่นนะครับสายลื่นสายเหนียวนะครับเกิดขุยได้ช้ามากๆนะครับพี่ๆ เป็นสายที่ ทำให้เรานั้นนะครับส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นนะครับเป็นสายที่ลื่นเนี่ยนะครับUNITIKA พี สอง ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับพี่ๆครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้ตัววัดระยะสายนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้วัดระยะสายเพื่อความรวดเร็วนะครับพี่ๆครับ ไปเลยนะครับพี่ๆครับ UNITIKA พี อี สอง กับ EXSENCE ดี ซี นะครับพี่ๆที่สนใจนะครับกับรอก EXSENCE ดี ซี นะครับก็ยังสามารถสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสินค้ายังมีอยู่นะครับพี่ๆครับ ในราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับพี่ๆในราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเองระบบ EXSENCE ดี ซี นะครับของตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรอกที่ใช้งานใช้งานง่ายมากๆนะครับระบบภายในนะครับป้องกันน้ำเค็มด้วยนะครับสามารถเล่นได้ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดงานชะโดน้ำจืดเนี่ยเรียกได้ว่าสบายๆเลยงานช่อนงานชะโดเขื่อนนะครับปั่น spool เขื่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะตีกระดี่ไวเบชั่นก็ได้นะครับพี่ๆจะมีสองรอบก็คือรอบเจ็ดแล้วก็รอบแปดนะครับสำหรับ EXSENCE ดี ซี นะครับเป็นรอกที่ใช้งานง่ายนะครับระบบ ดี ซี เนี่ยนะครับเสียงเพราะมากๆนะครับตัวนี้นะครับถ้าพี่ๆที่ใช้งานอยู่จะทราบกันดีนะครับ ผมก็ไปเร็วๆนะครับพี่ๆตัวนี้ UNITIKA พี อี สอง นะครับจำไว้เลยแต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะตีน้อยอยากได้เป็น พี อี สาม ก็มีนะนะครับเอาไปเล่นงานปลาเก๋านะครับเล่นงานชายฝั่งเล่นงานปลาหมอหรือว่างานชะโดใหญ่ๆก็ได้กระพงใหญ่ๆก็ได้นะครับ ก็มีให้นะครับพี่ๆนี่จะเต็มแล้วนะครับ ตีน้อยบอกไว้เลยนะครับว่าพอดีแน่นอนนะครับเพราะมั่นใจนะครับในสายญี่ปุ่นสเปคเดียวกันนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวหมดแล้วอ่าเดี๋ยวชมพร้อมๆกัน นี่อ่ะนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับพี่ๆไม่ได้ใช้ตัววัดเอาแบบไวๆเร็วๆเลยนี่นะครับให้เห็นถึงความสวยงามนะครับให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับสำหรับ EXSENCE ดี ซี ใส่สาย UNITIKA พี อี สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับเป็นสายลื่นนะครับสายเหนียวสายสีขาวสวยๆนวลๆแบบนี้นะครับ ในราคาพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับพี่ๆเป็นเจ้าของกันได้ซื้อเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับซื้อไปใช้คุ้มมากๆได้ทั้งงานน้ำจืดแล้วก็งานน้ำเค็มนะครับสาย UNITIKA เนี่ย นะครับ ให้เห็นสวยๆแบบนี้นะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นี่นะครับคัน Avenger นะครับตัวนี้ Avenger ในราคา สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองไกด์ฟูจินะครับสวยๆแบบนี้นะครับชุดหมื่นกว่าบาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุด หมื่นห้าพัน แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุด หมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ นะครับให้พี่ๆได้เป็นเจ้าของกันนี่ วันนี้ขึ้นสองชุดนะครับไปดูเอานะครับ part หนึ่งกับ part สองนะครับช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สองงานเบากับงานหนักนะครับ UNITIKA พี อี ศูนย์จุดหก แล้วก็ UNITIKA พี อี สอง นะครับนี่เลยนะครับให้พี่ๆได้ชมคลิปวิดีโอทั้งคู่เลยสายขาวสวยๆนวลๆหน้าตัดเล็กสายญี่ปุ่นแท้นะครับใส่กับรอกเนี่ยนะครับที่ออกแบบมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอดีรอกนะครับจะไม่ขาดไม่เกินนะครับถ้าเราใส่สายตรงรุ่นแบบนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับบันทึกไว้เป็นข้อมูลให้กับพี่ๆได้ซื้อหาสายดีๆไปใช้กันนะครับพี่ๆครับประมาณนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมาครับ สวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ